ครับมือมือแตะน้ำนะครับมือแตะน้ำนะครับ ครับสาธุครับผมสาธุครับผม มือแตะน้ำนะครับ ครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับแนมมองดวงตาได้ครับผม แนมมองดวงตาได้ครับ ไม่ต้องก้มครับผมไม่ต้องก้ม ครับสาธุครับผมสาธุครับ ครับ ครับ ครับผมสาธุครับผมสาธุครับ ครับผมยกขึ้นอีกอะไรครับคุณยายครับขึ้นอีกน้อยครับผมครับผมยกขึ้นจะได้ ครับครับยกยกขึ้นอีกครับน้ำครับเออน้ำมันยกขึ้นอีกครับผม ครับอันนี้ครับผมสาธุครับผมสาธุครับ ครับมือแตะน้ำด้วยครับผม มือแตะน้ำถ่ายได้ครับผม ครับไม่ต้องก้มก็ได้ครับแม่มึงตาได้ครับผม
นั่นนะครับผมปีนาหลวงตาลงภูเก็ตครับผม
ไม่ต้องก้มก็ได้ครับ
ปีนาหลวงตาไปภูเก็ต
ครับไม่ต้องก้มก็ได้ครับไม่ต้องก้มครับแนบมึงตาได้ครับผม
เยี่ยมหนาหลวงตาไว้ครับผม
ครับ
ปีนา
มึงบารมีหลวงตาได้ครับผม
ไปสายใหม่
ครับครับมือแตะน้ำครับครับผมสาธุครับผมสาธุครับ ครับสาธุครับผมสาธุครับ
สาธุครับ
น้ำเป็นเลี้ยงน้อยครับผมเป็นเลี้ยงน้อยครับผม
โทรศัพท์ผม
ครับ
เนี่ย
หลวงตาเขาสู้ มาเล่นพักสงฆ์นะครับ
อันนี้กลุ่มอาสาเขาจะกลับก่อน
ของทีมบุญทลิกครับผม
นั่งตัวตรงๆนะไม่ต้องก้ม
ทีมอำเภอบุญทลิก
โอ้คนท่าน
อ่า นั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
ทีมบุญทลิกจะส่งถึงไอ้ของเจียมเลยนะครับ ทีมบุญทลิก ได้นัดหมายกันไว้แล้วนะครับห้ามทิ้งกันนะครับ ถ้าทิ้งกันมีเรื่องนะครับ
สัญญาว่าจะไปส่งของเทียมด้วยกันเลยนะครับ สายรถธุดงค์วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ตำรวจของเราเตรียมตัวเลยครับ แน่นอน ตามทางเพจเฟซบุ๊ก
ได้ได้ได้